ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Darsaki ซี เอช นะครับ คือวันนี้ผมลงคลิปดึกเลยนะครับ ก็อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมง่วงนอนนะ โอเค วันนี้อยู่ในเกม Funky Friday นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาสอนเปลี่ยนลูกศรนะครับ แล้วก็สอบเปลี่ยนลูกศรแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไม่พูดนะครับ ไม่ผมพูดแหละแต่เสียงเบามาก โอเค ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ จะเอาแบบเอาเปลี่ยนลูกศรก่อน นี่ครับ ตามที่ผมชี้ไปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ที่มันจะเป็นรูปขึ้นน่ะ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ แต่ผมใช้แบบปกตินะครับ โอเค ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนสีนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงการตั้งค่านะครับ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า เออ เอาเป็นสีแดง นี่ครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็จะมีให้เปลี่ยนสีนะครับ ทุกคนมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ ถ้ามันขึ้นมาหน้านี้คุณก็เลื่อนลงมาก็ได้นะครับ แล้ว แล้วคุณก็จะเจอเอานะครับ นี่ สามารถใส่สีได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่สีนะ แต่ผมปรับให้มันเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เสียงเหมือนไม่ง่วงนอนอะ